นี่คือวิธีการแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนเลยนะคะ ทุกคนรู้สึกตกใจมากเลยค่ะ นี่คือดอกกุหลาบที่ปลูกไว้หน้าบ้าน ดูสภาพน้องค่ะ เมื่อวันก่อนนะคะ ต้นก็ยังเห็นสภาพของน้องยังดีอยู่เลยนะคะ ทุกคน แต่วันนี้ดูสิ ใบเหี่ยวแล้วก็ร่วงเต็มหมดเลยค่ะ โอ้แม่เจ้า เกิดอะไรขึ้น แล้วช่วงนี้ฝนตกเยอะมากเอาไว้ข้างนอกบ้านนะคะ แล้วตอนนี้ดูดูสภาพใบร่วง นี่เลย โอ้ย สุดยอดเลย อันนี้สุดยอดแบบแย่ๆนะคะ คือ เนี่ยใบเริ่มแบบร่วงหมดแล้วค่ะ โอ้ ต้นคิดว่าน่าจะเน่าค่ะ ทุกคน น่าจะรากเริ่มเน่า อันนี้วิธีการเปลี่ยนนะคะ คือตอนนี้ต้น เอากระถางมาใหม่ค่ะ ใช้กาบมะพร้าวแช่น้ำหนึ่ง หนึ่งคืน ล้างออกด้วยน้ำสะอาด ตอนนี้นะคะ ต้นไม่มีดินกุหลาบ ต้นก็เลยใช้ดินใบก้ามปูนะคะ ดินผสมใบก้ามปูแล้วใส่นี่ค่ะ ใส่ด้วยกากกาแฟ แล้วก็ใช้ดินใบก้ามปูแบบนี้แหละค่ะทุกคน เอ่อ ต้องทำการเปลี่ยนอย่างเร่งด่วนเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องเอาทุกอย่างออกหมดแล้ว เอาลงกระถางใหม่ค่ะ เปลี่ยนกระถางให้น้องค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าดูแล้วสภาพคือว่าถ้าไม่ทำแบบนี้นะคะ ตายแน่นอนค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ นี่ต้นจะใช้เกลือประมาณหนึ่งช้อนชานะคะทุกคน แล้วก็ใช้น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็ผสม ผสมเกลือลงไปนะคะทุกคน คนแบบนี้ค่ะ ให้เกลือละลาย ต้นได้แนวความคิดนี้มาจากท่านหนึ่งนะคะ เห็นเขาทำก็เลยจะมาลองทำดูนะคะ แล้วถ้าได้ผลอย่างไรนะคะ ทุกคน อย่าเพิ่งทำตามนะคะ บางคนก็ให้ดูผลก่อนนะคะ เดี๋ยวต้นไม้ตาย แต่ของต้นเนี่ยคือเราไม่มีอะไรที่จะแก้ปัญหาแล้วค่ะ ต้องทำการแก้ปัญหาโดยด่วน ถ้าจะซื้อต้นก็ไม่มั่นใจว่ารากของต้นต้นไม้เนี่ยเป็นเชื้อราหรือเปล่า จะซื้อเอ่อที่เป็นเชื้อรามาก็คงไม่ทันแล้วล่ะค่ะ ก็จำเป็นนะคะ ที่จะต้องนี่เลยโรยไป เอ้ยรดไปเลยค่ะทุกคน นี่อย่างนี้เลยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็แช่เอาไว้นิดนึงนะคะ เดี๋ยว อ่า ต้นจะเอาลงกระถางใหม่ค่ะทุกคน อ่ะ เปลี่ยนกระถางหมดเลยนะคะ นี่คือดินที่เอาออกนะคะ นี่ แล้วเราก็จะเปลี่ยนกระถางใหม่หมดเลยค่ะ ราดก่อนที่จะปลูกใหม่ เพราะว่าไม่อยากให้ เอ่อ ต้นไม้เราแฉะจนเกินไปค่ะ อ่า อันนี้ก็ความคิดของต้นนะคะใช้ใช้ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ แล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างนะคะ ถ้าสมมติว่า เอ่อ มีบางกิ่งนะคะ นี่ บางกิ่งแบบตายนะคะ ทุกคน ทุกคนต้องตัดกิ่งที่ตายออกนะคะ อย่าให้เหลือเลยนะคะ ทุก ทุกคน ถ้าเราไม่ตัดออกนะคะ มันจะตายเพิ่มนะคะ ถ้าตัดนะคะ เขาก็จะแตกมาใหม่แบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่ก็เป็นวิธีการ เอ่อ แก้ปัญหาสำหรับ ต้นไม้หรือต้นกุหลาบเราที่มีปัญหาเกี่ยวกับ เอ่อ รากเน่า แล้วก็ เอ่อ ดินอาจจะเสื่อมสภาพด้วยนะคะ ทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ต้นก็จะนำมาแชร์กับทุกคนค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ